أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسهل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงของอธิบายอัลกุรอานในยุสอัมมะซึ่งเรายังคงพูดคุยกันในส่วนของซูเราะห์วัลฟัจรหรือว่ายามรุ่งอรุณ นั่นเองครับผม ในซูเราะห์นี้ครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานต่อสิ่งต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างมา เป็นสิ่งที่ยังประโยชน์ให้กับมนุษย์และเป็นสิ่งที่มีผลเกี่ยวเนื่องกับมนุษย์ในทุกๆสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสาบานเอาไว้และพระองค์อัลลอฮฺก็ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มชนที่อัลลอฮฺได้ให้ความเมตตาความโปรดปรานให้ความยิ่งใหญ่ให้อำนาจให้ความสามารถ ที่แทบจะหาใครเปรียบเทียบไม่ได้เลยจนถึงยุคปัจจุบัน แล้วพวกเราก็ได้บอกว่าธรรมชาติของกลุ่มชนที่ฝ่าฝืนเหล่านั้นเขา ทำอย่างไรกับความดีงามที่อัลลอฮ์ให้แล้วอะไรคือสิ่งที่เขาต้องได้รับอะไรคือราคาที่เขาต้องแลกกับมันไปเราได้พูดคุยถึงกลุ่มอาร์ตทั้งสองกลุ่มทั้งกลุ่มอาร์ตแรกกับกลุ่มอาร์ตสองอาร์ตสองก็คือชาวสมุทรนั่นเองตอนนี้ครับในอายะกุรอานเนี่ยอายะที่10พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ครับวะฟิรเอานะซิลเอาตาด อัลลซีนะตะกอฟิลบิลาด พวกเราหลังจากที่ได้บอกครับว่าเจ้า ไม่ได้เห็นหรอกหรือว่าพวกเรานั้นได้จัดการอย่างไรบ้างกับพวกกลุ่มชนของอาร์ตแล้วก็กลุ่มชนของสมุทร เช่นเดียวกันกับฟิรเอาน์ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นจอม ขึงผืดหรือว่าเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของ สิ่งที่เป็นยอดที่สูงชะลูด คำว่าฟิรเอาน์ในที่นี้ครับก็ขออธิบายให้กับพี่น้องก่อนนะครับเพราะว่าบางทีบ้านเราบางท่านยังเข้าใจพลาดนิดนึง ฟิรเอาน์เนี่ยไม่ใช่ชื่อคนนะครับผมฟิรเอาน์ไม่ใช่ชื่อคนแต่เป็นตำแหน่งผู้ปกครองอียิปต์ในอดีต ที่บ้านเราเรียกว่าฟาโรห์เนี่ยแหละครับคือพอใช้ว่าฟาโรห์เรารู้ใช่ไหมครับว่าคำว่าฟาโรห์เนี่ยไม่ใช่ชื่อคือฟาโรห์เนี่ยมีหลายคน ฟาโรห์เนี่ยมีหลายคน มีหลายรุ่นรุ่นสืบทอดมาทุกคนจะใช้ชื่อฟาโรห์ถ้าเป็นผู้ปกครองอียิปต์ยุคอดีตใช้ชื่อฟาโรห์ เพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องเจอคำว่าฟิรเอาน์ นะครับในอัลกุรอานก็ขอให้รู้ว่าพวกเรากำลังพูดถึงฟาโรห์แต่จะเป็นคนไหนเราต้องดูบริบทอีกทีจะเป็นฟาโรห์ในยุคสมัยของนบีมูซาซึ่งในยุคสมัยนบีมูซาจะมีฟาโรห์1คนหรือมี2คนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่ามี การพูดคุยมีการถกเถียงอยู่ในหมู่นักวิชาการซึ่งเราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของนักวิชาการพูดคุยไปแต่เมื่อเราได้ยินคำว่าฟิรอูนหรือได้ยินคำว่าฟาโรห์ครับผมคิดว่าในหัวของพวกเราหลายๆท่านเนี่ยน่าจะคิดภาพคล้ายๆกัน ก็เป็นภาพของผู้ปกครองที่ว่ามีการใส่มงกุฎที่ว่าปิดลงมาถึงแก้มอะไรประมาณนั้นแล้วก็อาจจะเปลือยท่อนบนอะไรก็ตามแต่ก็ หลักๆครับฟิรอูนเหมือนกันตรงที่ อ้างว่าตนเองนั้นเป็นสมมุติเทพ เป็นสมมุติเทพก็คือเป็นเทพที่ลงมาอยู่ในกายเนื้อของมนุษย์ ทำไมถึงต้องอ้างว่าตัวเองเป็นเทพครับทำไมไม่บอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเลยเพราะมันต้องมีคำถามครับถ้าคุณเป็นพระเจ้าทำไมคุณต้องกินต้องดื่มทำไมต้องหลับต้องนอนทำไมต้องไม่สบายเขาก็บอกว่าไม่ใช่พระเจ้าตรงๆไงเป็นสมมุติเทพ ก็คือกราบไหว้ฉันละกันกราบไหว้ให้เหมือนกับฉันนั้นเป็นพระเจ้าก็คือยกตัวเองอยู่ในตำแหน่ง เดียวกับพระเจ้าซึ่ง ถามว่าชนชั้นปกครองระดับฟาโรห์เนี่ยครับ ชี้เป็นชี้ตายให้ใครก็ได้มีอำนาจเยอะแยะครับ ได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์มากมายนี่คือสิ่งที่เราบอกครับว่าในดุนยาเนี่ย อัลเราะห์มานเนี่ยคือผู้ที่เมตตาที่ให้ความเมตตาให้กับทุกคนคนรับจะคู่ควรหรือไม่คู่ควรพวกเราก็เมตตาพวกเราก็เป็นผู้ให้ริสกีแก่เขา ฟาโรห์ทุก นับมาเลยครับ ทุกคนที่เป็นฟาโรห์เนี่ยได้รับความโปรดปรานเยอะหมดแล้วก็จะเหมือนกันก็สั่งใช้ให้คนอื่นมากราบไหว้ตนเองซึ่งเราเรียกว่าเป็นตอกูตถูกไหมครับตอกูตคือบุคคลที่มีความสุขพอใจกับการที่ผู้อื่นมากราบไหว้ตนเองเราเรียกว่าเป็นตอกูต ทีนี้ครับพี่น้องพอเราได้พูดถึงฟิรอูนซึ่งนักวิชาการเนี่ยนักอธิบายกุรอานเนี่ยก็มีความเห็นต่างกันว่าฟิรอูนในที่นี้หมายถึงใคร หมายถึงฟาโรห์คนไหนฟาโรห์ในยุคไหนหรือว่าพูดถึงฟาโรห์แบบครอบคลุมเลยเพราะว่าฟาโรห์ทุกคนอย่างที่ว่ามาคือเหมือนกัน อันนี้ก็วัลลอฮุอาลัมครับเพราะนักบริษัทบางท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นของในสมัยนบีมูซาแหละ ที่คุยกับฮามานที่บอกว่าอ้าว หลังจากที่คุยกับนบีมูซานบีมูซาบอกพวกอัลลอฮ์นั้นอยู่เหนือ ฟากฟ้าไป ฟิรอูนก็บอกว่าไงครับอ่ะมางั้นฮามานสร้างหอคอยสูงๆเลยเราจะได้ไปดูซิว่าจะเจอพระเจ้าของมูซาหรือเปล่า นี่ก็เป็นความโง่เขลาของฟาโรห์แล้วก็กลุ่มชนของเขาที่คิดว่าตัวเองทำได้ทุกอย่าง ซึ่งคำว่าซิลอัลตาร์นะครับคำว่าอัลตาร์เนี่ยแปลได้หลายอย่าง อย่างที่บอกวิชาการบางคนก็บอกว่าผู้เป็นเจ้าของของพีระมิด ก็บอกว่าน่าจะแปลว่าพีระมิดซึ่งวัลลอฮุอาลัมครับอีกทัศนะก็มองว่าหมายถึง ฟิรอูนเนี่ยเป็นจอมขึงผืด คือเวลาลงโทษเนี่ยเวลาเราพูดถึงการขึง การตรึงเราก็มักจะคิดถึงอาจจะเป็นอาณาจักรโรมันหรือว่าอาณาจักรอื่นแต่ความจริงครับอาณาจักรอียิปต์เนี่ยก็มีเรื่องของการตรึงจนตายมามานานแล้วนะครับผมแล้วก็มีการดึงแขนขาให้ขาดเนี่ย หรือว่าเอาศพไปประจานด้วยการแขวนไว้เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณแล้ว มีมานานแล้วการทำร้ายมนุษย์ด้วยกับรูปแบบที่โหดเหี้ยมแบบนี้นะครับมีมานานแล้ว ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราดูถึงความชั่วร้ายของแต่ละกลุ่มนะครับทั้งอาร์ตทั้งสมูทเนี่ยก็มีความชั่วร้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองแต่ฟิรอูนนี้ ความชั่วร้ายที่โดดเด่นข้าม step ขึ้นไปอีก ก็คืออาร์ตกับสมูทก็ยังรู้ตัวเองเป็นมนุษย์อยู่ก็ยังรู้ว่ามีพระเจ้าอยู่ แต่ฟาโรห์นี่คือมีพระเจ้าและข้าก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกับพระเจ้าคือถึงเวลาถ้าตายปุ๊บก็กลับไปหาพระเจ้าที่ต้องมีการรักษาศพต้องมีการทำเป็นมัมมี่ นั่นก็คือความดื้อดึงถึงขีดสุดซึ่งถ้าเกิดเรามาดูครับทั้ง3กลุ่ม ทั้งกลุ่มอาร์ตทั้งกลุ่มสมูททั้งกลุ่มฟิรอูนทั้งตระกูลเลยนะครับ สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรครับเขาได้ ความสามารถเขาได้นวัตกรรมที่ไม่มีใครเหมือน ในเรื่องของการสร้างพีระมิดจนถึงปัจจุบันก็เป็นการยากที่จะทำบนทะเลทรายที่จะให้แบกรับน้ำหนักของหินจำนวนมหาศาลถ้าจะให้ทำก็ทำได้ครับแต่นวัตกรรมปัจจุบันก็ หืดขึ้นคอเหมือนกันนะก็ต้องลำบากก็ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณระดับสูง เยอะเลย แต่นี่คือฟาโรห์ทำตั้งแต่ยุคสมัยก่อนแล้วก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับ อารยธรรมของซามูดมาดาอินซอและที่ว่าเป็น คฤหาสน์หรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่อยู่ในภูเขา ทั้งหลายทั้งปวงแสดงถึงความยิ่งใหญ่แสดงถึงความเกรียงไกรแสดงถึงอำนาจแสดงถึงพลังที่พวกเราให้กับพวกเขาเหล่านี้ แล้วถามว่าพวกเขาหายไปไหนครับ โดนลงโทษโดนล้มล้างหมดแล้วถามว่าทำไมต้องโดนลงโทษครับเพราะเขาตอบกับความเมตตาของพวกเราด้วยความดื้อดึง แต่ละกลุ่มโดนอะไรบ้างเลยพี่น้องถ้าเราดูในซูเราะห์อัลฮากอนะครับฮากอก็เป็นชื่อของวันกิยามะห์ฮากอที่มาจากฮักกุลที่ว่าเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมอัลฮากอมัลฮากอวะมาอัดรอกะมัลฮากอกัซบัสซะมูดุวะอาดุมบิลกอริอะห์ พวกเราบอกไงครับ อัลฮากะฮ์ชื่อของวันกิยามะห์มัลฮากะฮ์อะไรคือ อัลฮากะฮ์เหรอแล้วอะไรทำให้เจ้ารู้ว่ามันคือฮากะฮ์เพราะเราพูดให้เราได้คิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะมันคือสัจธรรมที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเรากล่าวไงครับซามูดเนี่ยได้ปฏิเสธเช่นเดียวกับอาร์ตที่ได้ปฏิเสธ ทั้งคู่ปฏิเสธต่ออะไรบิลกอริอะห์กอริอะห์ก็คือวันกิยามะห์ ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของวันกิยามะห์ที่เรียกว่ากอริอะห์คือการที่ทำให้เกิดความ น่าสะพรึงกลัวในหัวใจ เป็นวันที่ความกลัวเนี่ยจะเต็มล้นอยู่ในหัวใจกัซบะซามูดุวะอาดุมบิลกอริอะห์ฟะอัมมาซามูดุฟะอุฮลิกูบิตตาฆิยะห์ เพราะเราบอกไหมครับในขณะที่กลุ่มชนซามูดเนี่ย ถูกทำลายล้างด้วยกับอะไรด้วยกับเสียงกัมปนาต เสียงที่ดังเกินกว่าที่มนุษย์จะทานทนได้ เข้มแข็งแค่ไหนตายเรียบวะอัมมาอาดุนฟะอุฮลิกูบิรีฮินซันซาลินอาติยะห์ในขณะที่อาดถูกทำลายด้วยกับอะไรครับ ลมที่ว่ามีเสียงที่ดังเช่นเดียวกัน พี่น้องเคยใช่ไหมเวลาเราไปตามหุบเขาหุบเหนียวบางทีเวลามีลมมาจะได้ยินเสียงลม ครับพวกเราบอกว่าเนี่ยซอรซอรอาติยะเป็นลมที่ว่ามีเสียงที่ดังแล้วก็มีความรุนแรงเป็นลมที่มีความรุนแรงด้วยคือทั้งหมดแหลกเหลวไปด้วยกับลม หายไปกับลมพี่น้องที่ดูเหมือนกับต้นไม้ใบหญ้าที่พวกเราสร้างมาที่มันแห้งกลางกับลมพัดกับปลิวไปอันนี้กลุ่มชนที่มีอำนาจมากที่สุดที่คิดว่าตัวเองเจ๋งที่สุดพวกเราก็ทำลายโดยใช้วิธีง่ายๆให้พัดไปเหมือนกับสิ่งที่ไร้ค่าแค่ลมมาก็จบไป นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ซัคครฮาอะลัยฮิมซะบะลายาลินวะซะมานียะตะอัยยามินฮุซูมาในขณะที่กลุ่ม ชาวอาร์ตเนี่ยพวกเราบอกให้ครับอัลลอฮ์ให้เขาเจอลมที่มีเสียงใช่ไหมที่มันมาเป็นระยะเวลา7คืนกับ8วัน ฟะตะรัลกอมฟีฮาซรอากะอันนะฮุมอะจาซุนะคลินคาวิยะซึ่งพอหลังจากที่ลมเนี่ยผ่านไปแล้ว8วัน7คืน ลักษณะศพที่เหลืออยู่ก็เหมือนกับ อินทผลัมที่ตายซากครับตออินทผลัมที่มันโดนตัดไปแล้วเหลือตอแล้วก็ถูก ขุดมาทั้งรากคือเป็นลักษณะศพที่แบบว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วครับ ฟะฮัลตะรอละฮุมมินบากียะห์แล้วเจ้าเห็นร่องรอยอะไรเขาลงเหลือบ้างล่ะ เห็นศพลงเหลือไหมตอนนี้ไม่เห็นลงเหลือแล้วเห็นแค่ที่พักให้เป็นอุทาหรณ์เตือนสติให้กับผู้ศรัทธาทุกคนไม่ใช่ให้เราไปมีความสุขย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วะจาอะฟิรเอานุวะมันกับละฮูวัลมุตะฟิกาตุบิลคอติอะห์เช่นเดียวกันครับฟิรอูนก็มาฟาโรห์ก็มาแล้วคนก่อนหน้าพวกฟาโรห์เนี่ยคนชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยแล้วก็วัลมุตะฟิกาตมุตะฟิกาตก็คือกลุ่มของนบีลูตมาริน สะดุมกลุ่มสะดุมนั่นเองก็ทำความผิดเหมือนกันเนี่ยก็ทำความผิดพลาดอีกฟะอาซอรอซูลร็อบบิฮิมฟะอัคดะฮุมอัคดะตะรอบียะห์ เขาก็ได้ฝ่าฝืนศาสนาทูต แล้วเขาก็ได้ถูก ทำลายอัคดะตันรอบียะห์อย่างรุนแรงอินนาลัมมาตะกัลมาอูฮะมัลนากุมฟิลจาริยะห์ เพราะบอกว่าไงครับเมื่อเราได้ให้น้ำมันขึ้นสูงขึ้นมา ให้น้ำขึ้นสูงขึ้นมาท่วมท้นภูเขาพวกเราพูดถึงเรื่องอะไรครับพูดถึง ตอนเหตุการณ์น้ำท่วมโลกที่บอกว่ากลุ่มมนุษยชาติเนี่ยก็ได้เกิดความชั่วร้ายแบบเต็มหน้าผืนแผ่นดินเช่นเดียวกันแล้วพวกเราก็ได้ล้างบางไปทั้งหมดด้วยกับน้ำที่เฉยเลยไม่ได้อะไรที่มันดูอลังการเวอร์วังอลังการ ส่วนใหญ่โดนลมมนุษยชาติแทบจะทั้งหมดในยุคก่อนที่เป็นคนชั่วเจอน้ำ แล้วพวกเราบอกไงครับแล้วเราก็ได้ให้พวกเจ้ารอด อยู่บนเรือที่รอดครับลีนะญะอะละฮาละกุมตัซกิเราะห์วะตะยะฮาอุซุนวาอิยะห์แล้วหวังว่าจะให้พวกเจ้านั้นได้เป็นข้อเตือนสติ ฟะอิซานุฟิกะฟิสซูรินัฟคะตะวาฮิดะฮ์วะฮุมิลติลอัรฎุวัลญิบาลุฟะดุกกะตาดุกกะตัน ดักกะตะวาฮิดะฮ์วะเยามะอิซิวะกะติลวากิอะฮ์ وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية نعوذ بالله من ذلك ครับก็ในความหมายพี่น้องสามารถไปดูต่อได้ในซูเราะห์ อัลวากิอะห์ขอมาครับผมซูเราะห์อัลฮากอครับผม ซึ่งพวกเราก็ได้บอกว่านั่นแหละทั้งหมดพวกเราก็ได้จัดการแล้วถึงเวลาพวกเราก็ใช้เพียงการเป่าเพียงครั้งเดียวที่เราทราบ ที่ผ่านมาลงโทษทั้งมนุษยชาติทั้งหมด น้ำ กลุ่มชนที่คิดว่าตัวเองเจ๋งลม แล้วหลังจากนั้นครับการทำลายล้างทั้งเอกภพใช้เป็นเพียงการเป่าซูรเป่าแค่ครั้งเดียวด้วย เป่าครั้งเดียวนั้นทุกอย่างแหลกสลายหมด จะเป็นความน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน แล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อเจอกับสภาพที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้น ขอพวกเราคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากการเป็นกลุ่มชนที่ดื้อดึงกลุ่มชนที่โง่เขลากลุ่มชนที่ตะแบง ครับ พวกเราได้กล่าวต่อครับในซูเราะห์วัลฟัจรกลับมาในซูเราะห์วัลฟัจรหลังจากที่เราบอกว่า วะฟิรเอาน์ซิลเอาตาดอัลลซีนะตะฆอฟิลบิลาด เช่นเดียวกับฟิรอูนที่เป็นเจ้าของ สิ่งก่อสร้างที่เป็นแหลมยอดสูงชะลูด อัลลซีนะตะฆอฟิลบิลาดบรรดาผู้ที่เขา ดื้อดึง ฝ่าฝืนทำสิ่งที่ชั่วร้าย บนผืนแผ่นดินฟิลบิลาดตามเมืองต่างๆฟะอักซารูฟีฮัลฟาซาดแล้วพวกเขาส่วนมากที่พวกเขาทำก็คือความเสียหายบนหน้าผืนแผ่นดินเขาคิดว่าเขาทำดีแต่ที่เขาทำนั้นเป็นความชั่วร้ายเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมในปัจจุบันครับผม เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในเรื่องของภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นหลักๆเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษยชาติเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งครับในการศึกษากลุ่มชนก่อนหน้าเราในการดูถึงความยิ่งใหญ่ของกลุ่มชนก่อนหน้าเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะรู้สึกหยิ่งยโสกับสิ่งที่เรามีหรือมีความสุขกับสิ่งที่เรามีแต่มันควรเป็นสิ่งที่มันได้เตือนสติเราเพราะพระอัลเลาะห์กล่าวต่อว่าไงครับฟะซับบะอะลัยฮิมร็อบบุกะซอตะอาซาบหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นทำความชั่วร้ายทำความเสียหาย บนผืนแผ่นดินอย่างมากมายแล้ว ผู้อยู่บานของเจ้าเจ้าของของเจ้านายของพวกเจ้าก็ได้เทมาให้กับพวกเขาซึ่งแส้แห่งการลงโทษเพราะใช้คำว่าเทแปลว่ากระหน่ำอ่ะพี่น้อง เทกระหน่ำแส้แห่งการลงโทษเพราะมีการลงโทษที่ มันไม่ธรรมดา มันไม่ใช่การลงโทษที่ เราควรจะรู้สึก มีความสุขไปกับมันนะครับอันนี้ก็ขอนะซีฮะห์พี่น้องที่ผมรักอีกครั้งนะครับผม กลุ่มชนก่อนหน้าเราเนี่ย ยิ่งใหญ่มากกว่าเราเขามีอะไรมากกว่าเราเหมือนกับที่เราตอนเนี้ยเราก็เหมือนกับว่าเราอยากได้อะไรมากมายแล้วเราก็คิดว่าเรามีอะไรมากมาย แต่ว่า เมื่อถึงเวลาพี่น้อง สำหรับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่มากมายอย่างนั้นเลย เราได้มาในสิ่งที่มันจะจากเราไป เรามีในสิ่งที่มันไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง สิ่งที่เป็นของเราอย่างแท้จริงมันก็มีเพียงสิ่งที่เราทำไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ตัดสินเราด้วย ต่อให้คนทั้งโลกมองว่าเราดีถ้าสำหรับอัลลอฮ์เราไม่ใช่คนดีเราก็ไม่ใช่คนดี แค่นั้นจริงๆ แต่ถ้าคนส่วนใหญ่มองว่าเราเป็นคนชั่วแค่ไหนเป็นคนเลวเป็นคนโกหกถ้าอัลลอฮ์มองว่าเราเป็นคนดีมันก็จบแค่นั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งครับหวังว่าในซูเราะห์วัลฟัจญ์เนี่ยจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่น้องที่รักยิ่ง ได้เตือนสตินะครับได้ระวังตน มาตัลบะซินฮิญาบยาบีบะ นะอามบลันตัสมา ممكن تلبس الحجاب وتأتي يا حبيبة. طيب. لا هو الرجل يا صغيرة. طيب. ครับพี่น้องครับในส่วนของตัฟซีรนะครับอาจจะพูดคุยกันสั้นๆแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะได้ข้อคิดได้ข้อเตือนสตินะครับทั้งตัวผมแล้วก็พี่น้องที่ผมรักนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับช่วงต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของช่วงดุอาบ้านมุสลิมกันต่ออินชาอัลลอฮ์ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิวะอัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ